ครับก็ขอไว้ขอสา คณะครูบาอาจารย์เจ้า ฝ่ายบรรพชิตทุกรูปทุกตนด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ และก็ขอ เจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีจงมีแต่คณะครูบาอาจารย์เจ้าฝ่ายฆราวาสทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับขออนุญาตอู้กำเมืองนะครับเพราะว่าอู้ไทยบได มันแสลบครับ ขออนุญาตอู้กำเมืองตัวเองนะครับ มาวันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้น ขนาดนักนะครับ มาเดียวในมือยังสั่น ขาสั่นมัดครับวันนี้ นะครับวันนี้ก็ จะได้มา ขออนุรักษ์ รักษา ศิลปะพื้นบ้านล้านนาเฮานะครับ อาจารย์เขาจะได้เห็น เป็นก้อนวันแม่มันก็มีหลายมีนักแต่วันนี้ผมจะได้ทดสอบตัวเก่านะครับว่าจะเป็นคนยังแต่ว่าคนยังเล่น นะครับจะได้นำข่าว ซอ เป็นพระคุณของแม่นะครับมาว่า ในวันนี้ ในฐานะที่เขากำเนิดเกิดมาเป็นคนเมืองเขาต้องรู้จักศิลปะพื้นบ้านของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีเป็นสล้อซอซึงโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่คือข่าวคือซอล้านนาไทยของเขานะครับที่ในวันนี้ขออนุญาตเปิดปกติพอให้สักหน่อยนะครับมันพอเดี๋ยวมันตกสะกึดมันจะลืมนะครับวันนี้ หมอเฮามานั่งกันนะเดี๋ยวมืดแปดด้านหมดนะครับ มืด พายุสะดุ้งกำกับมีหลัก วันไหนบอกว่าครับแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตนะครับท่านทั้งหลายวันนี้จะพอปักกระตือนพอให้สักน้อยก่อนนะครับ เป็นข้าว หัวอกแม่นะครับ ได้ฝึกมาอย่างดี ได้จำได้แต่กว่ามันจะ สะดุ้งนะครับ เปิ้นจึงว่า พระคุณแม่นะครับแม่คือผู้ฮือกำเนิด แม่คือผู้ฮือชีวิต แม่คือผู้ฮือการศึกษาแม่คือผู้ฮือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับวันนี้ ขอน้อมนำข้าว เป็นบทเป็นข้าวเป็นซ้อนล่างนาไทยของเขานะครับได้มาว่าในที่นี้ครับขอรับเชิญรับฟังได้ครับ ยกมือสิบนิ้วต่างคิ้วเกศา ลูกขอกราบวันตา ขอน้อมโดยใจ สำนึกบุญคุณลูกขอกราบไป น้อมจิตน้อมใจไปหาสิ่งดี เทพาอารักษ์ทั่วปัตตภีโอยใส่สุขีแด่แม่ข้าเดิน แม่อุ้มต้องลูกลำบากมา จะนั่งจะเดินลำบากเหลือใจ อาหารการกินไปเลยบ่ได้ต้องเอาใจใส่พอก็อย่างนี้ความโลกในต้อง เต่าดวงจีวีหัวอกแม่นี้ห่วงลำ ถึง9 เดือนแล้วขอบุญจอยกำน้อมหาพระธรรม วอนขอเทวาขอมือลูกน้อยสมปรารถนา32 ภากาขอมาเสียงงาม สมบูรณ์พูนสุขจนใหญ่ได้เรียงโรคภัยอย่าเกียงเจ้าคา ถ้าหลักตนใหญ่คือการศึกษาพระญาปัญญา บ่ฮือลูกด้อย ยามเมื่อยป่วยไข้ เผาพอบ่ถอยมันพอมันก้อยบ่รับบ่นอนจนหายเมื่อยหายไข้พิษภัยถอดถอนแม่ยังอาวรณ์ห่วงหาลูกฮัก เติบใหญ่ขึ้นมาโดยความภูมิฟักอยากให้ลูกฮักได้เป็นคนดี สั่งสอนอบรมตามแนววิถีมอบแต่สิ่งดีบ่มีด่างพลอยงาม ลูกขอน้อมตามหีดตามห้อยส่งตับที่แม่รอคอยอบรมเลี้ยงมาเจ้าดอกสะบ้ายามเข้าวัดสาสีแดงงามตาขอวางก่อนแลนายเฮยเนี่ยครับบุญคุณของอีพ่ออีแม่นะครับในวันนี้ผมก็ ดีอกดีใจขนาดนักนะครับ ที่ได้ขึ้นมาอู้มัจจานะครับ ครับขอขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือทั้งหลายนะครับ <laughs> วันนี้นะครับดีใจ ที่ได้มาปะ นะครับ ที่ได้ขึ้นมาอู้มัจจาดีใจขนาดนักตื่นเต้นนะครับอยู่วัดก็ตะคืนนี่นอนมารับ ขึ้นว่าเขาจะเป็นจะได้จ้าขึ้นมาแล้ว นะครับจะสั่นก็ แต่กันยังสั่นอยู่ครับ ขาสั่นหมด โอ้ยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจนะครับกับท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงปรบมือนะครับพระคุณขออกของอีพ่ออีแม่วันศุกร์นะครับเป็นวาระดิถีวันแม่นะครับเขาก็ เอาดอกมะลิเห็นสักดอกก็ได้นะครับจะเป็นเสื้อเป็นผ้า เอาไปไว้อีพ่ออีแม่นะครับที่พ่อแม่นั่น เพียงเขาก็จะได้รำลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่นะครับ ที่เปิดได้เลี้ยงเขาใหญ่ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวคืออีพ่ออีแม่ได้ตกใจน้ำตาตก ร้อยวันทั้งปีเนี่ยผมจะว่าลูกบางคนนี่บ่เคยไหวแม่ นะครับ ผมจะอี้นะครับบางคนนี่ ตั้งแต่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยพ่อแม่ส่งเรียนการศึกษาแล้วนะครับ ขอตังค์แบมือขอตังค์เดี๋ยวแม่จังยิ้ม แม่จังยิ้มซื้อมือถือ เป็นจะอี้นะครับ พ่อแม่มักจะพ่อแม่มีต้องไปยืมเปิ้นเป็นหนี้เป็นค่านะครับ มาเพียมาเฮือลูกฮัก มาเพียลูกนั่นขับรถเป็นโจรเปิ้นแท้ๆลูกเขาเป็นคนผิดพ่อแม่ก็ยังจ่วยคือเขาลูกเขาเป็นคนถูก นะครับคือลูกเขาถูก แต่ขับรถจนเปิดตึ้มเนี่ยคนเฒ่า ขับรถไก่นั่งที่รถตึ้มเนี่ยกลางโลกคนเฒ่า นะครับเนี่ย ขึ้นลงขึ้นศาลพ่อแม่ก็ช่วยนะครับนี่บุญคุณของพ่อของแม่หัวอกของพ่อของแม่นะครับ ผู้ฮือกำเนิดมนุษย์นะครับ เป็น สตรีเพศที่ขนานนามว่าแม่นะครับ ผู้เป็นบุรุษเพศ ขนานนามว่าพ่อ นะครับพระคุณพ่อแม่ยิ่งใหญ่นักนะครับดังที่เป็นว่าพระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาลพระคุณแม่เลิศล้ำสุดทาทานใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มีนะครับพระคุณใดในเล่าเท่าคุณแม่แม่สุดแต่พุทธองค์ทรงสรรเสริญลูกคนไหนกราบไหว้ไม่ล่วงเกินจักจำเริญชั่วชีวิตนิจนิรันดร์ครับขอขอบคุณครับท่านทั้งหลายครับในวันนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนะครับที่ได้มานั่งที่นี้วันนี้ดีใจนะครับรู้สึกดีใจตื่นเต้นขนาดนั้นได้มาอู้มาจาได้มาแสดงออกนะครับในวันนี้นะครับก็ขอ อาคุณศรีรัตนตรัย เกี่ยวเจ้าสามประการทั้งหลายมาไม่มาพบมาหอมยังตนตัว ของนักเรียนครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายให้ได้มีอายุมั่นยืนยาวได้ร้อยสาววัสสานะครับคือมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามมีจบปีจบเดือนจบวันจบยามสมบูรณ์ผลผลนั่นจงจักมีจังเต้ดีดังสมคำป้อนว่าอายุวันโนสุขังพระลางของมีสตังค์อย่างกันผู้คนเนอ